ธันวา ชิมสตรอเบอรี่เอาอร่อยป่ะ อร่อยป่ะ ยี่ <laughs> อร่อยป่ะสตรอเบอรี่อ่ะ อร่อยหรือไม่อร่อยทำหน้าตาอย่างเงี้ยเฮ้
เปรี้ยวเหรอลูก ก็หวานไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะหวานกรอบ
ว้าเอ้ย
อร่อยวะยืยทำหน้าอร่อยเหรอ่ะทำหน้าอร่อยอีกแล้ว
กินเลยหมดลูกเลย
เออมมมมกัดเองกัดเองกัดเองโอ้โหเอา อะ อร่อยทำหน้าไงทำหน้าไง ทำหน้าไง
ว้ายหมูใครสอนวะเนี่ย
อร่อยทำหน้าไง ทำหน้าไง
ว้า
อร่อยทำหน้าไง อร่อยทำหน้าไง
อร่อยอ่ะนี่นี่หน้าอร่อยเหรอ
หน้าอร่อยทำไมต้องทำตัวอย่างนี้อะ เอาจะหมดแล้วจะหมดแล้วแม่ม
อ่าอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
อร่อยทำหน้าไงทำหน้าไง